ครับผมนักศึกษาวิชาฐานทัพเทพมากบุญชั้นปีที่3โรงเรียนสุราษฎร์พิทยา จากภาพทุกท่านคงสงสัยใช่ไหมครับว่าบุคคลท่านนี้เป็นใครและมีความสำคัญยังไง กับโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาและชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี บุคคลท่านนี้คืออาจารย์เฉลิมพร พงศ์ธีรวรรณ อดีตครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนสุราษฎร์พิทยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราเองครับ พวกเรา นักเรียนโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน รวมไปถึงครูอาจารย์และชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ต่างยกย่องอาจารย์เฉลิมพร พงศ์ธีรวรรณว่า เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่ท้องถิ่นและประเทศไทยเป็นอย่างมากครับ
แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่ปัจจุบันนี้ท่านอาจารย์ได้เกษียณอายุราชการไปแล้ว เมื่อปีการศึกษา 2561 นี่เองครับกับผมขอเล่าประวัติส่วนตัวคร่าวๆของท่านอาจารย์ให้ฟังนะครับ ท่านอาจารย์เฉลิมพร พงศ์ธีรวรรณจบการศึกษาระดับปริญญาการศึกษาบัณฑิต สาขาฟิสิกส์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสงขลา เริ่มต้นวิชาชีพในฐานะอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนสุราษฎร์พิทยา และเกษียณในตำแหน่งครูเชี่ยวชาญโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาครับ
เรามาดูรางวัลที่สำคัญที่อาจารย์ได้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักเรียนกันครับ ก็คือรางวัลชนะเลิศระดับโลก 3 รางวัล ได้แก่รางวัลแรกครับ รางวัลชนะเลิศระดับโลก Intel Foundation Young Scientist Award จากงาน Intel ISEC ปี 2011 ณ กรุงลอสแองเจลิส แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา รางวัลที่ 2 ครับ รางวัลเหรียญทองระดับโลกและรางวัล Special Award จากงาน iSweet ปี 2011 ณ เมืองฮูสตัน เท็กซัส สหรัฐอเมริกา และรางวัล The Winner จากงาน Stockholm Junior Motor Prize ปี 2016 ณ กรุงสต็อกโฮล์ม ประเทศสวีเดนครับ
และที่สำคัญนะครับ ท่านอาจารย์ได้นำหลักแนวคิดความพอเพียงในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นพื้นฐานในการทำคิดโครงงานต่างๆ และนำนักเรียนไปสู่ความสำเร็จในระดับนานาชาติ เพราะว่าแนวคิดหลักความพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกและนานาชาติด้วยครับ
ครับอาจารย์ครับ
ครับ
วันนี้ผมและเพื่อนๆจะมาขอติดตามดูชีวิตอาจารย์หลังเกษียณอายุราชการครับ
ครับ
ครับเพราะว่า พวกเราตอนนี้คือจุดประสงค์มาต้องการ ติดตามชีวิตของอาจารย์ที่ว่าอาจารย์ทำคุณประโยชน์ให้กับโรงเรียน แล้วก็ได้รับรางวัลทรงเกียรติครับรางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรีคนแรกของประเทศไทยครับ
ครับ
อาจารย์พอจะเล่าให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมครับ
คือหลังเกษียณนี่ครูก็มาทำที่นี่ให้เป็นศูนย์เรียนรู้
ครับ
นะครับว่าถ้าหากว่าใครที่ว่าต้องการหาความรู้จากตัวครูซึ่งมีอยู่มากมายเนี่ยก็สามารถที่จะมาหาที่นี่ได้จากเดิมที่ครูนั้น จะต้องเดินทางไป บรรยายที่นู่นที่นี่เป็นประจำอยู่แล้วนะครูก็เปลี่ยนในความคิดใหม่ว่าหลังเกษียณแล้วครูก็จะอยู่กับที่และที่นี่ก็ สร้าง ภายใต้แนวคิดที่ว่า เราจะรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้มันคงอยู่ให้มันคงเดิมให้ได้มากที่สุดนะฮะโดยเราพยายามที่จะ สร้างให้ผู้ศึกษาเนี่ยสามารถที่จะเดินเข้าไปถึงณ แหล่งที่ต้องการศึกษาได้โดยไม่ทำลายธรรมชาตินะครับ
ครับ
ค่ะสำหรับอาจารย์อาจารย์มองการศึกษาไทยในนักเรียนรุ่นต่อไปเป็นยังไงบ้างคะ
ครับการศึกษาไทยเนี่ยก็อยากจะให้ นักเรียนนั้นได้เรียนรู้จากการปฏิบัติมากขึ้นนะครับนะฮะ นะมากกว่าที่นักเรียนจะนั่งฟังอยู่นะครับอยากให้นักเรียนนั้นได้เรียนรู้ด้วยตัวเองมากๆแล้วก็สามารถที่จะ ศึกษาเรื่องราวต่างๆที่ตัวเองสนใจได้มากขึ้นนะครับหากว่า เราได้เรียนรู้ด้วยการลงมือทำเรื่องของจริงเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นกับการเรียนรู้นะครับแล้วก็อยากเรียนรู้มากขึ้นนะครับ
ครับสุดท้ายนะครับอาจารย์มีอะไรจะฝากถึง น้องๆหรือว่านักเรียนรุ่นต่อไปบ้างครับอาจจะเป็นในด้านของการใช้ชีวิตหรือว่าความเป็นอยู่พอเพียงตามแนววิถีชีวิตของอาจารย์ครับ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นนะครับ มันไม่ตกยุคเลยนะครับนะฮะถ้าหากว่าทุกคนเนี่ย มีเป็นคนที่มีเหตุผลนะครับ
ครับ
นะฮะรู้จักพอประมาณ นะครับแล้วก็มีภูมิคุ้มกันเนี่ย นะครับภายใต้ความรู้และคู่คุณธรรมนะครับนะถ้าคนเราดำเนินชีวิตแบบนี้ครับไม่ว่ารวยหรือจนนะครับก็จะสามารถอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุข
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เฉลิมพร พงศ์ธีระวรรณมากเลยนะครับที่ได้ให้ข้อมูลให้กับพวกเราหวังว่าข้อมูลที่ได้รับในวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนรุ่นหลังเป็นอย่างมากเลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ
ทุกท่านครับ ตามที่กระผมและเพื่อนๆได้นำเสนอเรื่องราวของคุณครูเฉลิมพร พงศ์ธีรวรรณหรือรางวัลคุณครูเจ้าฟ้ามหาจักรีคนแรกของประเทศไทยไปแล้วนั้น เพื่อนๆคงจะคิดเหมือนผมกันใช่ไหมครับว่าผลงานที่ท่านทำมีประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ และที่สำคัญนะครับ ท่านได้นำหลักเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นพื้นฐานในการทำงานและการดำรงชีวิต ถึงแม้ว่าท่านจะเกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับ แต่ท่านก็ยังคงนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตต่อไปครับ